สวัสดีครับผมวิดีโอนี้ จะเป็นการล่ำลา ZOTAC GTX 980 Ti AMP Edition นะครับก็ เมื่อสักครู่นี้มีท่านบรรวิทย์นะฮะ ก็ ท่านนี้มาจาก101นะครับก็ โอนเงินมาเรียบร้อยเขาคือเจ้าของคนใหม่ของ ZOTAC ตัวนี้ นะฮะผมก็ต้องมาถ่ายวิดีโอล่ำลาไว้นิดนึง เมื่อสักครู่นี้โอนเงินมาเรียบร้อยก็จะต้องจัดส่ง ในพรุ่งนี้เช้านะครับรุ่งอรุณวันพรุ่งนี้วันนี้วันที่ 11 มีนาคมพุทธศักราช 2564 นะฮะเวลาตอนนี้อยู่ เท่าไหร่วะสัก 2 ทุ่มนิดๆนะครับ โอเคสาเหตุที่ขายครับก็คือไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้เลยผมเอามันกองไว้ตรงโน้นนะฮะ ในกล่องนี่แหละครับแล้วก็เอาไว้ตรงโน้น <laughs> คอมอยู่นู่นครับ <laughs> โน่นแดงๆนู่นข้างล่างนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ 960 อยู่นะครับ 960 4 กิกสาเหตุที่ขายก็คือ ไอวิดีโอตัวเนี้ยกล้องตัวเนี้ยที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะครับผมถ่ายมาเป็น H265 ซึ่ง ผมจะเอาไปตัดต่อหลายๆอย่างนะครับเป็นวิดีโอขับรถเป็นวิดีโออะไรก็แล้วแต่ซึ่งไอตัวเนี้ย มันไม่รองรับ H265 HEVC นะครับเป็นพวกโค้ดเป็น decode วิดีโออ่ะนะฮะ ตัวนี้มันรองรับแค่ H264 นะครับท่านที่ตัดต่อวิดีโอท่านที่รู้เรื่องไฟล์สกุลไฟล์อะไรต่างๆนี่จะรู้อยู่นะครับ ตัวที่รองรับนะครับในซีรีส์900 รองรับ H265 เนี่ยนะฮะ จะมีแค่ 950 กับ 960 แค่นั้นเองครับตั้งแต่ 970 ยันไททันอะไรวะ ไททัน X ใช่ไหม นะฮะรุ่นท็อปมันอะนะครับ ไม่รองรับนะฮะ คือการถอดรหัสนี่ไม่รองรับจะรองรับแค่ H264 นะครับแต่ว่า เวลาเรา encode ใช่ไหมเวลาเราทำไฟล์มาเป็น H265 เนี่ยมันรองรับอยู่นะครับแต่เวลาถอดรหัสวิดีโอเนี่ยก็คือวิดีโอที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยกำลังถ่ายอยู่เนี่ยผมถ่ายมาเป็น H265 นะครับแล้วถ้าเกิดเอาวิดีโอตัวเนี้ย ไปเปิดเล่น บนการ์ดจอตัวนี้นะครับกระตุกนะฮะ ถามว่าทำไมถึงกระตุก มันไม่รองรับนะครับแค่นั้นเองนะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับแต่ว่าเล่นเกมมันปกติทุกอย่างนะครับ ก็ลูกผมเพิ่งคลอดนะฮะคลอดได้ จะ2 เดือนแล้วแหละนะครับก็เลิกเล่นเกมแล้วพูดง่ายๆนะฮะ ก็เอามาขายนะครับ เป็นค่านมลูกค่าอะไรก็ว่าไป ได้ ก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวพูดถึง ตัวการ์ดกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ GTX 980 Ti AMP Edition นะครับ มี 3 พัดลมนะครับ ปกติทุกอย่างนะฮะ ตามในกระทู้เว็บ Overclock Zone เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสล็อตนะฮะ สวยงามครับผมไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ กล้อง GoPro ผมมันไม่โฟกัสขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีกล้อง DSLR เมื่อไหร่ผมจะถ่ายให้มันแบบโคตรพ่อโคตรแม่ชัดเลยนะฮะ เอาละนะครับ ตรง cover ของพัดลมตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกแข็งให้ความรู้สึกเหมือนงานอลูมิเนียมนะครับงานเหมือนเหล็ก นะครับ ตรงกลางตรงนี้ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เงาเงาลื่นๆนะฮะ พัดลมขนาดสัก ไม่รู้สิ 90 มิลมั้งนะฮะ เป็น PWM นะครับ ส่วน port นะครับ เป็น DVI I นะครับ สามารถเอาหัวแปลงมาออก VGA ได้นะครับ แล้วก็เป็น Display Port พอร์ตที่ 1 พอร์ตที่ 2 พอร์ตที่ 3 นะครับ แล้วก็ HDMI 1 พอร์ต นะฮะ การกินพื้นที่อยู่ที่ 2 สล็อต เป๊ะๆนะครับ จะเผื่อให้มันก็ได้ มันร้อนอยู่นะฮะ ตามความแรงของการ์ด ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีพอร์ต เขาเรียกว่าอะไรนะ SLI นะฮะ ก็คือ Multi GPU นั่นเอง อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคราบนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรขัดขัดถูๆต่อ SLI ได้นะฮะ ผมเคยต่อมาแล้วตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เป็นโลโก้ ZOTAC ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ย้ำนะฮะ ไม่มีไฟ เพราะว่าเป็น ZOTAC AMP Edition นะครับ ต้องเป็น AMP Extreme ถึงจะมีไฟนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยงขนาด 8 pin 1 หัว แล้วก็ 6 pin อีก 1 หัวนะครับ ถ้าเป็น AMP Extreme มันจะเป็นแบบ มันไม่ใช่ใบอย่างนี้อ่ะ มันจะเป็นใบแบบ เล็กๆ เยอะๆนะฮะ บอกไม่ถูก แล้วก็จะมีพวกครีบพวกเขี้ยวอะไรที่สำหรับดักลมกวาดลมนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นแบบง่ายๆนะฮะ โอเค แล้วก็ ด้านล่างของตัวการ์ดนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ backplate นะฮะ เป็นอลูมิเนียมหนาเลยนะฮะ ก็เป็นการเสริมความแข็งแรงให้การ์ดด้วย นะฮะ แล้วก็จะมี Push the limit นะครับ เป็นตัวหนังสือ ก็แปลคร่าวๆว่าก็ดันให้สุดนะฮะ เอาให้สุดอะไรอย่างนั้น มีการเซาะร่องระบายความร้อนมาเพื่อความสวยงามนะฮะ แล้วก็ตรงนี้น็อตนะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะฮะ ก็มีคำว่า ZOTAC อยู่ตรงนี้ ตามนี้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้าผมยังเป็นคนที่เล่นเกมอยู่ ผมก็คงจะเสียดายนะฮะ เพราะว่าความแรงนี่คือมันเอาว่าเตะ เตะ 1070 ได้อะนะฮะ เอาว่าวิ่งสมมติว่าเด็กวิ่งไล่เตะกันเนี่ยเอาว่า ไอคนที่วิ่งไล่เตะก็คือเตะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ประมาณนั้นน่ะ จี้ตูดนะฮะ แล้วก็ถัดมา กล่องนอกนะครับ นอกที่ไหนหรอกล่องในนะฮะ ก็มีให้นะครับ แล้วก็โฟมขออภัยด้วยฮะ ของมีให้เท่านี้นะครับ อ่ะขอบคุณมากเลยครับ ผมประกันใจ 7 วันให้นะครับ เงื่อนไขตามกระทู้เลยนะฮะ ขอบคุณมากที่ไว้วางใจผม นะฮะ ขอบคุณมากเลยที่โอนเงินมาให้ผมนะฮะ และขอบคุณที่เป็นคนร้อยเอ็ดนะฮะ เพราะว่า ผมเป็นคนยโสธร สวัสดีครับ